ไว้เออ
ไม่ได้หมดนี้วะ
ไปไกลๆ
สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอลูกหมีนะคะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับเพื่อนๆ โอ้โห energy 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 เอาไงวันนี้ก็อยู่กับเพื่อนเพื่อนเพื่อนสนุกมาก อ้าววันนี้นะเอาเฮ้ยเฮ้ยในมือเราอะ
นี่สองแสน
สองแสนแล้วยังจะไปแกล้งเขา อ้าววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ challenge แข่งกันระหว่างผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ
เฮ้ยนักมวยเลย
Energy
อย่าเพิ่งนักมวยทำไมไม่สู้กันเลยวะฝั่งเนี้ย
เอ อ มีแรงหรือเปล่า
แล้วก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวของทีมผู้ชายกันก่อนนะครับคืออันนี้คือนักมวยทั้งสี่คนเลยนะครับรวมถึงพี่บอยด้วยตัวนี้ก็เป็นนักมวยก็คิดว่าจะต่อยกับนักกล้ามให้นักกล้ามนี่ตายคาเวทีไปเลย
ไหวหรือเปล่านักกล้ามอ่ะนัก
นักกล้ามไม่น่าไหว
นักกล้ามนี่ไหวเปล่า
กาก
เขามีแค่กล้ามใหญ่ๆ
กล้ามเนี่ยใหญ่แต่เหมือนสูบลมเข้าไป
อ่า อ๋อ
และเอ้ยมานี่ก่อนดิมึงก็อยู่ใกล้ๆกูสิ
ไปไหนมาช่วยดิเนี่ยนักมวยช่วยดิ
นี่ก็นักมวยทั้งนั้นเลยเออมึงจะไปไหนล่ะกลัวอะไรแค่นักกล้ามอ่ะ สวัสดีครับผมบอยรีวิวของครับผมอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่ออั๋นครับ
เดี๋ยวนะ
เนจี้พี่บอยแบบแปดสิบ
คือกู
อ่านสองเปอร์เซ็นต์
กูส่งไปเนี่ย มึงโยนทิ้งแล้วกระทืบ อัน
เอาใหม่เอาใหม่ห้าสี่สามสอง action
เอาไงเดี๋ยว อ่าชื่อเล่นครับชื่ออั๋นครับ
ตกลงชื่อชื่อเล่นหรือชื่ออัน
อ้าวคนต่อไปคนต่อไป
ชื่อบอสครับ
อ่า
สวัสดีครับแบ็คครับ
อ่า
อ่าคนนี้ค่อยมี energy หน่อยนี่ train มาแล้ว train มาแล้ว
อ่าอันมึงจะรอดไหมเนี่ย ว่าไม่รอดไม่ไม่พ้นยกแรกอ่ะ
อ่าเรามาทางทีมผู้สาวกันบ้างนะคะ ก็จะมีหมีค่ะ ลูกหมีค่ะ
พี่แหม่มครับผม
วู้ฮู
เฮ้ย้มันเสียงกระเทยวะ
นี่ นี่คือแบบเห็นไหมทุกคนร่างใหม่
ร่างใหม่ร่างใหม่ร่างใหม่ ไออัปเดตอัปเดต patch
เออไหวเปล่าไหวเปล่า
<laughs> แต่ละคน
เตรียมร่างกายเพื่อที่จะไปขึ้นเวทีนะคะ แข่งแข่งอะไรเอ่ย
พอกายหญิง
เพาะกายหญิงนะคะ
อ่า
ก็เลยแบบเห็นปะเห็นกล้ามปะ
เห็นเห็นเห็น
โอ้โห
แล้วเบ่งเบ่งเบ่ง
เออ
พี่ยงอะดูไว้นี่นี่นี่ดู
แล้วดูเสียงด้วยนะ ตอนนี้เสียงก็คือเปลี่ยนไปแล้วเอ่อ
เสียงจะเป็นกระเทยแล้วจ้า
ตอนนี้สลับกันแล้วนะคะ พี่แหม่มเป็นสามีแล้วพี่บอยเป็นภรรยา
อันนั้นนมใหญ่กว่าพี่แล้วนะ
เป็นเมีย
เออใช่เชื่อเชื่อ
นมใหญ่ใหญ่มาก <laughs>
อ่ะคนต่อมาค่ะ
มิวจ้า
อ้าว
อ่าอันนี้นะคะก็เคยเห็นกันใน vlog ชะอำแล้วเราไปเที่ยวกันมาแล้วก็เป็นเพื่อนกัน
ทริปสาวโสดก็ยังโสดอยู่นะคะ ตอนนี้โทรมาได้
ใช่โอ้ย ไข่ของหนึ่ง
อ่ะ
ตาตา
ไอ้นี่พอพอพอไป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 
สวัสดี หนูด้วย
เพื่อนหนูเลย
ปอนะคะ เสียงเป็นไร ทีมนู้นนะเขาเป็นนักมวยกันหมด
อ่า
ทีมเรานักกิน นักกิน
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 บุฟเฟ่สาม
อันนี้เป็นอันนี้นักเพาะกายนะคะ ส่วนหมีก็เป็นนักมวยมือสมัครเล่น นักมวยมือสมัครเล่น เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมผู้หญิงหรือทีมผู้ชายกระต๊อกก่อยก็ก้อยจะเป็นฝ่ายชนะทุกคน
เฮ้ยเขาว่าเราก็ก่อยดอกน้อยดอกน้อยเนี่ย
ให้ให้ให้เขาให้เขาก่อน
อ้าวเฮ้ยมึงยอมง่ายอย่างวะ
กติกาในการเล่นเกมนี้นะคะ ง่ายมากๆเลย เราจะมีด่านตรงนี้นะคะ ทั้งหมด สาม ด่านนะทุกคน ก็จะเล่นด่านละ หนึ่ง คนนะคะ แล้วก็พอจบด่านหนึ่งแล้ว คนที่ สอง ถึงจะเริ่มได้นะคะ แล้วก็คนที่ สาม เริ่มได้เสร็จคนสุดท้ายต้องวิ่งไปขึ้นสไลเดอร์จ้า สูงมาก เรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะทีมไหนนะคะ เชียร์ทีมไหนก็แฮชแท็กนะคะ ทีมผู้หญิงหรือว่าทีมผู้ชายนะทุกคน Let's go!
สามสองหนึ่งไป
ทำไมเงียบจังวะ
เอาเอาหน่อยเอาหน่อยเดี๋ยวเขาถึงเฮ้ยง่ายเกินง่ายเกินเอาหน่อย ง่ายเกินง่ายเกินเร็วเร็วเร็วแกว่งหน่อยแกว่งหน่อย ดึงไว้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  แบงค์ดึงไว้เออ
ไม่สบายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอวเอวเอวไม่ได้ โอเค เดี๋ยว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 ก่อน ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ไปเร็วไปเร็วไม่ได้แดกกูหรอกค่ะ ดูมันเขย่า
ดึงไว้ดึงไว้
ดูมันเขย่ากูด้วย เดี๋ยวจะตายแล้ว จ้าไปอย่างนี้จ้าไปอย่างนี้จ้า เดี๋ยวจ้าไปอย่างนี้จ้า
ไอ้เดี๋ยวมันจะว่ายน้ำไปอยู่แล้วเนี่ย
มันว่ายน้ำไป เดี๋ยวหมิว
เร็วเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้หมิวเร็วกว่านี้ เร็ว
ว่างลงไปแล้ว
ถึงแล้ว
เดี๋ยว
ขึ้นมา
เอา
ตาของผู้ชาย พร้อมยังหนึ่งสองสามไป
รุนแรงอ่ะ เอาทำไมกูสาดใส่หัว
ไปไกลๆ ไม่น่ายื่นขาออกไปเลย ไม่เห็นเหมือนที่คิดไว้เลยวะ ทำไมพี่แบงมันไปง่ายวะ ไอ้แบง
ไปถึงไหมเนี่ย
ไอ้เอ้ย ทำไมอาบังก็ไปง่ายจังวะ
เขาจับข้างบน
อ่ะ อ่ะ ใครเป็นคนคิดค้นเครื่องนี้มา เดี๋ยว ไอ้ ไอ้แบงค์ช่วยกูด้วย
เดี๋ยวจะถึงฝั่งแล้วพี่บอยถึงฝั่งแล้ว
ไอ้แบงค์
จะถึงฝั่งแล้ว
มึงก็มาตรงนี้สิแบงค์
มาแต่มือตรงนี้
มึงเห็นสภาพกูไหม มึงยังไม่มาอีก
ไม่ไหวแล้ว
ไป
โอ้ย โอ้ย เจ๊เจ๊
แบงค์ไม่ต้องห่วงพี่มาช่วยแล้วแบงค์ แบงค์เกาะไว้ แบงค์เกาะ
ช่วยเลยเหรอ
เกาะไว้เลยแบงค์
เดี๋ยวยืนขา
ไปนะไป
แบงค์ผมช่วยอยู่เนี่ย
ขึ้นขึ้น
เร็วเร็วเร็วช่วยอยู่เนี่ย
โอ๊ย ช่วยช่วย
ช่วยเนี่ยออกพอดีเลย
จบเวลาจบเวลา
แบงค์เร็วกว่านี้ ไม่ต้องเร็วกว่านี้
ทำไมต้องเป็นกู ทำไมต้องเป็นกูที่เล่นแบบนี้ ขึ้นบันไดไปนะจ๊ะ โอ้ยเฮีย เรามาถึงข้างบนสุดแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะคือ เพื่อนที่เราจะ ลงไป ไกลมากนะทุกคนแล้วก็ นี่นะ เราจะลงไปตรงนี้ ม้วน แล้วออกไปหาทุกคนตรงนู้นนะคะ โอเค ปิดฝาแล้วนะทุกคน Three, two, one.
ลุก ลุกขึ้นมาเป็นไง
ที่สุด
มันไหม
สนุกแต่ว่ามันเรายืนบนแผ่นอันเนี้ยแล้วเขาก็เปิดแผ่นออกแล้วเราก็วุบลงมาเลย
เอาอีกไหม
ไม่ไหวไม่ไหว
พร้อมไหม
ไม่ค่อยไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ จะไปสักแค่ไหนวะมันจะตายได้ไงวะ
เออ Proper oxygen is there inside. พร้อมแล้ว
Three, two, one.
มันเป็นยังไงวะ
อาการเป็นยังไง
มึงชอบใช่ไหมไปอีกรอบปะ
ไม่เอาแล้ว
เป็นยังไงครับ
ขาอ่อนเลย
ไปอีกรอบปะ
พอแล้วพี่ ไม่ไหว โอ้
เสียงดีนะเราอ่ะ
เสียงไม่โคตร
เสียงดี
โห
ลั่นเลย
นะ
ตอนต่อยมวยยังไม่กลัวนะกูไม่กลัวเท่านี้เลย ไม่แต่ก็สนุกเลยสนุกเลยสนุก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 ได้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 สนุก
จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนและผู้ชนะจากเวลาที่เราได้จับนั้นก็คือ โอ้โหไม่มีใครเล่นกับกูเลย
เท่าไหร่วะ
ถ้ากูใหญ่กันไปแล้ว
แพ้ดิ
ทีมผู้หญิง
ขอบคุณพ่อขอบคุณแม่
เอาจริงๆนะทีมผู้ชายอ่ะมันเสียตรงบอส กว่ามันจะวิ่งขึ้นไปกว่ามันจะลงมามันทำใจนาน
ทำไม ไม่ไม่ไม่
ขอ replay ไปดูอีกทีว่าเสียเวลาที่ใครที่ใช้เวลานาน
ไม่คือ จริงๆอ่ะพี่อ่ะทำแบบเร็วมากแบบปั๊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 บเลยเนี่ย
อ่า
ให้ภาพมาเล่าเรื่อง
สามคนนะนักมวยอ่ะ
ให้ให้ทุกคนกลับไปดูภาพ replay
มึงเห็นสภาพกูไหม
สำหรับวันนี้นะคะ ทีมผู้หญิงก็เป็นฝ่ายชนะไปนะทุกคนก็บอกเลยว่าถึงจะเป็นนักมวยเนาะ
สอนให้หรอก
สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามเราด้วยนะคะสำหรับที่สวนน้ำยังมีคลิป vlog ด้วยนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย